ส่วนใหญ่เสื้อยุโรปจะเจอเป็นเสื้อ bootleg
สวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่ที่ตึกแดงนะจ๊ะที่นี่จะมีความรู้ต่างๆของเสื้อมือสองเสื้อวินเทจและวันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ เสื้องานยุโรปนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปคุยกับพ่อค้ากันนะฮะว่าเขาจะแนะนำยังไงให้กับมือใหม่นะฮะให้เป็นความรู้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลยจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแม็กครับ
ครับ
อ่าอยู่ตึกแดงชั้นสาม บี หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดครับ
เสื้องานยุโรป
ครับอ่าเสื้อยุโรปมันจะ คอหนาผ้านิ่ม ความเป็นมาก็เป็นงานพวกคล้ายๆงาน ที่ทำขึ้นมาเอง แต่ป้ายมันจะเป็นป้ายของเขาไม่ใช่ ยู เอส นะครับ อันนี้เป็นงานยุโรปนะครับ
อ่า
ป้ายมันจะเป็นประมาณนี้ คอหนาผ้ามันจะนิ่มๆหน่อยแต่ตัวนี้จะเป็นงานยุโรปที่มันมีข้าง แต่ผ้ามันตัวนี้จะมีข้างมันยุโรปมีข้าง
ยุโรปแบ่งงานงานเสื้อยุโรปแบ่งเป็นกี่ประเภทดีกว่า
กี่ประเภทมันเป็น สองสองสามประเภทอะพี่ประมาณเนี้ย
เออ
แต่มันจะมีเป็นงานที่มันมีข้างกับไม่มีข้างก็มีครับพี่
อืม
แต่ผ้ามันมันจะไม่ได้นิ่มเสมอไปบางตัวก็ผ้าหนายุโรปนะแต่ป้ายมันจะเป็นออกอืมมันจะเป็นป้ายขาวแบบนี้ แบบนี้นะครับมันจะเป็นป้ายขาวแบบนี้ครับ
อ๋อ โอเค
แล้วแล้วจะไม่ค่อยมีตอกปีครับงานยุโรปจะไม่ค่อยมีตอกปี อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเก้าศูนย์นะครับ แต่งานเขาดีอยู่
เออตัวนี้ผ้าหนา
แต่แต่ ผ้าหนาครับอันนี้ผ้าร้อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีข้าง
ผ้าหนา
ก็นี่ครับ Eminem ยุโรป อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันจะมีโลโก้นะตัวนี้มีตอกปีนะ ปีสองพันสองอันนี้เป็นงานสองพันต้นนะ
บางยุโรปก็จะมีต่อปี
ใช่แต่ส่วนน้อยเขาเขาเขาแล้วแต่ศิลปินครับ Eminem เขาเขาเขาคือ
คือก็
god rap อะครับเขาไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องมี
ก็อยู่ทั่ว
ใช่ครับ
ทั่วโลกอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ่า
แล้วก็นี้ Skid Row
ยุโรป
ครับ
อ๋อส่วนใหญ่ป้ายยุโรปมันก็จะเป็นป้ายแบบขาวๆอย่างนี้เนาะ
อ่าป้ายคาป้ายธรรมดาครับค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ที่มันมีข้าง
อ๋อเสื้อยุโรปจะมีข้าง
แต่ผ้าผ้าตัวนี้เป็นผ้าร้อยบางอ่ะแต่ไม่ใช่
อ่า
cotton
ลาย
ครับแล้วแต่ความนิยมนะคนเรามันก็ชอบ
อ๋อแล้วแต่ความ
official ชอบ งาน bootleg งานยุโรปแล้วแต่ครับ งานยุโรปเอกลักษณ์ของมันจะผ้าบางคอหนา แล้วก็นี่ครับป้ายนี้แล้วก็ลาย ลายมันจะแปลกๆหน่อยดูแล้วเราจะรู้เลยว่านี่แหละครับงานยุโรปเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนงาน official
นิวจะพามาอีกหนึ่งร้านนะครับมาคุย มุมอื่นๆของเสื้องานยุโรปนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันที่ร้านนี้เลยฮะ
เสื้อจริงๆอ่ะมันจะมีอเมริกาใช่ไหมครับเอาอันในมุมของผมแล้วกันอเมริกา
อ่ะ
bootleg ยุโรปคือ อเมริกาหลักๆอยู่แล้วถ้าถามว่าวินเทจไม่ว่ายีนไม่ว่าแจ็คเก็ตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเล่นเล่นกันอ่ะ
อ่าฮะ
ก็มาจากอเมริกา แต่ทีเนี้ยในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ว่าเขาผลิตเสื้ออเมริกามาค่อนข้างจะจำกัดแล้วมันมีแฟนคลับที่ขึ้นทำขึ้นมาจากฝั่งยุโรปบ้างบางตัวในมุมผมก็คือเสื้อ bootleg หรือว่าบางตัวคือเสื้อที่มันผลิตในยุโรปเลยก็มีเหมือนกันอย่างเช่นอันเนี้ยอย่างตัวเนี้ย
อ่าโอเค
ตัวเนี้ยบางทีเนี่ยเนี่ยมันเป็นเสื้อยุโรปเสื้อยุโรปเนี่ยหนึ่งความนิ่มของตัวผ้าครับมันจะมีความนิ่ม อ่านิ่มแล้วก็แบบมันให้ตัวกว่าผ้าอเมริกานะจะนิ่มแล้วก็มันยืดได้พี่จะยืดถึงสามสิบก็ยืดได้อกยี่สิบสองยืดไปสามสิบผ้ามันจะให้ตัวมากและบางตัวจะมีข้างครับข้างเดิมแล้วก็หลักๆเลยบางตัวก็ป้ายบอกเลยว่ามันไม่ใช่งานยุโรปในมุมผมนะนี่คือเสื้อยุโรปเนี่ยจะเป็นพวกนี้อ่า
อืม อ่าฮะ
เลยว่าอันเนี้ย ก็คือเสื้อ bootleg ของคนเล่นเสื้อเนี่ยเข้าใจว่าเสื้อศิลปินนี้อยู่อเมริกาต้องเป็นเสื้ออเมริกาไม่ใช่ครับเพราะว่าขนาดมันยังมาทัวร์ไทยได้แฟนคลับในไทยเขาก็ทำเสื้อ
อืมอืมอืม ครับ
เสื้อแฟนเสื้อปลอมในไทยก็ยังมีฮะเสื้อ bootleg ไทยอะไรเงี้ยเสื้อ bootleg ยุโรปก็มีเหมือนกันเสื้ออเมริกาอะไรอันนี้คือหมายถึงเสื้อที่ผมบอกว่ามันมีทั้ง
อ่าอ่า
official มีทั้งยุโรปในในมุมในมุมผมนะ
อ๋อครับ
ขึ้นอยู่กับป้ายด้วยรายละเอียดด้วยไม่จำกัดว่าเออวงนี้ต้องอยู่อเมริกาอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยสองของผมก็มีหลายตัวครับ
คือ อ่า
อ่าจะมีพวกนี้ นี่ก็นี่ก็ยุโรปนะ
อ๋อ ฮะ
อ่าเนี่ยเสื้อยุโรปก็คือเสื้อ bootleg นี่แหละ ในมุมผมอ่ะมันเป็นเสื้อ bootleg แน่ๆอยู่ว่ามันผลิตในยุโรปพวกนี้งานยุโรปหมดเลยผ้ามันจะให้ตัวแล้วคอมันจะหนามาก เนี่ยคอมันจะหนานึบเลย แล้วผ้ามันจะนิ่มเรายืดได้ครับเสื้อพวกนี้ มีเยอะนะครับเสื้อ bootleg
ยุโรปมันก็จะเป็นงาน bootleg
bootleg ประมาณนี้ครับ
แต่ bootleg ก็ต้องบอกบอกกับเพื่อนๆดูก่อนว่ามันก็คืองาน
แฟนคลับทำขึ้นมาหน้างาน
งานแฟนคลับทำ
จากในมุมผมอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างพวกเนี้ย
อ๋ออันนี้คือป้ายอ๋อแต่ว่ามันก็เป็น
อ่า
ยู เอส เอ
อ่าบางบางตัวเนี่ยเราก็ต้องดูป้าย ว่าเออป้ายมาจากอเมริกาไหมมาจากยุโรปไหมแต่ว่าดูเนื้อผ้าดูป้ายสำคัญเหมือนกันครับเสื้อบางตัวมันก็มีเหมือนกันที่ว่าทำผลิตอยู่ในยุโรปเหมือนที่บอกจะมีทั้ง
โอเค
official มีทั้ง bootleg เหมือนกัน
อ่าอ่า
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน
bootleg ครับที่ผมเจอนะ
bootleg มากกว่า
bootleg ที่ส่วนใหญ่เลยครับ bootleg ครับ
โอเค
เพราะว่า official จริงมันก็อเมริกาอยู่แล้ว official จริงตะเข็บอะไรต่างๆมีทั้งตะเข็บเดียวตะเข็บคู่เหมือนกัน พวกนี้หมดเลยเนี่ย ยุโรป พวกนี้ก็เหมือนกันแต่ก่อนคนมันไม่เล่นนะเสื้อพวกเนี้ยผมบอกว่าเสื้อเนี่ยตัวห้าร้อยไม่มีใครซื้อกันสองร้อยผมยังหาซื้อได้เลยแต่ก่อนเสื้อพวกนี้แต่มันมาเล่นกันเนื่องจาก
อ่า
ค่านิยมฝั่งอเมริกาฝั่งตะวันตกหลายๆอย่างเขาเล่นกันนะ
อ่า
ดาราเซเลบเอาไปใส่ด้วยมันมีเลยมีค่าครับ หลักๆเลยก็คือเสื้อยุโรปมันขึ้นอยู่กับลายด้วย ว่าเราชอบลายไหน คนชอบลายไหน วงอะไรมีความชอบก่อน เราชอบอเมริกาไปหาซื้ออเมริกา แต่ถ้าเราต้องการเสื้อยุโรปเราต้องดูหนึ่งเลยเรื่องไซส์แนะนำเรื่องไซส์ครับ ให้เป็นไซส์ใหญ่ไว้ก่อน ถ้าไซส์เล็กอ่ะ มุมไปต่อเราเผื่อเราอยากขายต่อเลยเนี้ยขายยาก
ไซส์ใหญ่นี่คือ
ครับ
L เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล แอล เอ็กซ์ แอล ไปได้ครับได้หมดแล้ว แล้วก็ผ้าไม่ตายอ่าคือไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าเป็นเสื้อเสื้อยุโรปหรือว่าเสื้ออเมริกาถ้าผ้าตายอ่ะไม่ต้องเอามาหรอก <laughs> ใส่มาก็ลำบากใส่ไม่ได้
ที่พี่บอกว่าผ้าตายยังไงจะจะเลือกยังไง
คือผ้าตายเนี่ย แค่เราปีนิดเดียวเนี่ยก็ขาดเลยครับไม่ต้องใช้แรงมาก
อุ้ย แล้วแล้วไปปีตอนร้านค้าเดี๋ยวมันขาดมาแล้ว
นี่คือผ้าตาย
ก็ต้อง
แล้วจากร้านผมรับผิดชอบถ้าผ้าตายนะรับผิดชอบ
อ่า อย่างนี้แปลว่าก่อนที่จะเลือกซื้องานยุโรปถ้าปีต้องบอก
ก็ ต้องบอกครับ ผมเองก็บอก
ต้องต้องถามเขาเลยไหม
ผมก็ต้องบอกนะถ้าเออในผ้าตายนะน้องตัวนี้ผ้าตายเราก็ขายในราคาผ้าตายไป
อ๋อ
ถ้าเขาโอเคในราคาผ้าตายก็ เรื่องของเขาเลย
โอเคได้เลย
ในมุมผมที่บอกได้ส่วนใหญ่เสื้อยุโรปจะเจอเป็นเสื้อ bootleg เพราะว่ามันมีหลากหลายเสื้อ ถ้ายิ่งแปลกยิ่งแพงยิ่งดีครับร้านผมนะก็คือตึกแดงชั้นสาม อ่าร้านบางเขาเรียกร้านบางก็ บี หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้ามาได้ออกจากหน้าลิฟต์เลี้ยวซ้ายมาอยู่โซนที่สองอะ
อันนี้นะฮะก็เป็นเสื้อ อีกมุมมองหนึ่งนะฮะของงานเสื้อยุโรปนะก็ลองดูนะว่า คุณจะชอบเล่นเสื้อแบบประเภทไหนเนาะจะเป็นยุโรปก็ดีหรือจะเป็น Official ฝั่งทางอเมริกา ยู เอส ก็ดีนะก็ลองดูนะฮะถ้าสมมติว่าใครสนใจหรือมีข้อสงสัยก็สามารถแวะมาที่ตึกแดงนะฮะมาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆพ่อค้าได้นะฮะมาขอแลกเปลี่ยนความรู้ได้นะจ๊ะชอบคลิปของ Everything by New ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้วคลิปหน้าเนี่ยนิวจะพาไปที่ไหนตลาดนัดที่ไหนโกดังที่ไหน ไปดูเสื้อแบบไหนหรือสินค้ามือสองวินเทจอะไรต้องติดตามอันนี้ไปละบ๊ายบาย